วันนี้หมู่เพื่อนเฮาก็เลยว่าเพื่อนยัดนี่ละหรือว่า
ของพ่อหยัดจ้ะ
เดี๋ยวเฮานี่ละยัดนี่ละ
เพิ่นสนับสนุนการเฮ็ดช่องจ้ะพี่น้อง
พี่น้องคันแท้ใหญ่เด้อครับ
คันแท้ใหญ่แต่ว่าคันแท้น้อย ตับมันกองมัน
นี่บ่ยา
จะเฝ้าถาม
มา
สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เฮาก็
ได้ยังกินพ่อใหญ่มื้อนี้
บ่ได้ไปหาแนวกินเลยครับมื้อนี้
ยกขึ้นกันนะพ่อใหญ่
ว่า
เป็นคือสิไข้สิหนาวมาบ่ทันอีกจักเที่ยนี่สองเที่ยดิ หมดยา6ชุด
โอ้ยพ่อใหญ่
<laughs> วันนี้ก็เลย
พี่น้อง
ว่าบ่ไปดอกซั่นบอกว่า
สิซอยจุเนาะพ่อใหญ่เนาะ
วันนี้หมู่เพื่อนเฮาก็เลยว่า เพื่อนยัดนี่ละหรือว่า
ของพ่อหยัดจ้ะ
เดี๋ยวเฮานี่ละยัดนี่ละ
เพิ่นสนับสนุนการเฮ็ดช่องจ้ะพี่น้องเพิ่นให้มาเฮ็ด
ได้
คลิป
เอาเนื้อเอาหยังมาให้สู่อยู่สู่กินเด้อบัดนี้
ชิ้นสันล้วนๆเลยครับพี่น้อง
วันนี้เฮ็ดซอยจุอย่างเดียวเลยเนาะเฮามื้อนี้เนาะ
บ่มีการ ตกเล็กนี่ครับ
<laughs>
เอ้ย
คันแท้ใหญ่เด้อครับ
คันแท้ใหญ่แต่ว่าคันแท้น้อย
เนาะ
หน้าหนาวดิบ่ลมเวยดิ
แม่นดิ
<coughs> แดนวาวดิเฮามารุ่น
<laughs> เรียนใส่มีแต่สายไฟ แต่ก่อนบ่มีสายไฟเรียนได้ที่ว่าซุมื้อเรียนยากยาก
แล่น เฮาก็แล่นให้น้องทมหมดแล้ว
<laughs>
เฮาใส่เลี้ยแล่นหมดแล้ว
ของสายไฟนี่ย่านเลยว่ะ
ใส่เลี้ยแล่นหมดแล้วพ่อ
บีพ่อบ่พะเนี่ยสิเด้อบีกวด
เขาต้องซีมันก่อนเด้ นี่ไหนมากวนน้อยแท้
ว้ายใส่เบิดหันแล้ว
เฮ้ยกวดตาหักเนาะ
ใส่เบิดหันกินบ่ได้ดิพ่อเอ้ย
น้องพรอีกแล้ว
ซื้อขวดเดียวได้3มื้อนี้พ่อ
<laughs> น้องพรอีกแล้ว เขามาไหนกันน้องเก่าเด้อครับจะขอโทษเด้อครับจะว่ากันเด้อ
มันเล่ายั่งบ่บูน้องพรก็ได้
จากนึกติดเอื้อนยาพรบุ
มันโดนแล้ว
เอ้าเป็นได้ก็สร้างเป็นต่อ
เอาคือบ่ออก
บ่ออกจังได
ติ <laughs> คือเหลียวบ่เห็น
คือว่า จักว่าออกก็เบิดซั่นตัวเนาะ
อันนี้ใส่ไปพอนี่
ใส่แล้ว
แก้วเปียมันต้องเฮ็ดกินกดจักหน่อยเด้
เห็นแล้ว
โอ้พี่
ซีมกันนะพอสุกซีมดู
เดี๋ยวเอาตั้งถึงมาได้ เบิ่งแล้วว่า
เออ
จะขาด
เพิ่นเอาพันต่อพอสุก
อันนี้นะจักหน่อยเด้อ
เพิ่นเอาหันตับ เห็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นหันตับ เออ
พอ
เขา
ครับ
หมู่เฮาคือสิหมานอยู่ดอกเฮาบ่หมานเด้อเพื่อนในปีนี้ จักว่าเป็นเด้อเขาล่มไปมื้อนึงพึ่งพืชเขาก็บ่ถอกบ่ออกห่วง เว้ย
ปีนี้ข้าว
จักมันเป็นแนวใด
มันฝนดีรึจั่งใดบุ
บ่ยากดอกพ่อแต่เกี่ยวแม่กับลูกพร้อมกันเลย
<laughs> คืออยู่ <laughs>
ได้สองอย่างนี่แม่กับลูก
คั นมื้อใดสิกลับกรุงเทพหรือว่าก็บอกเฮาล่วงหน้าจักมื้อสองมื้อเด้อหยัดเอ้ย
เออ
ว่าเกี่ยวแม่กับลูกพร้อมกันเลยเฮา
เอาพ่อใหญ่ซิม พุ่นน่ะตับตอนบักใหญ่เด้อ
พ่อทับทางล่างได้พ่อ ห่อเลยห่อเลย
เออเดี๋ยวให้เห็นตับก่อนนี่ พี่น้อง ลืมใส่ติพ่อใหญ่
ลืม
<laughs>
ไม่กันเรื่องมันนี่
ลืมใส่
จากมันแนวใดดอก
ฮะ
แป้งนัว
กันเรื่องมันนี่สิว่าเนี่ยว่าแซ่บดิ
เออ
เอาว่าไป
เบิ่งแต่ข้าวไรผมว่าฝันว่าจรวดมาเมื่อคืนนี่แม่ปื๊ดด้วย
เอาให้พ่อสุกซิมแจ่วเบิ่งกันน่ะพ่อใหญ่
ว่าเบิ่งขากะหรี่จนว่าเขาเจ้าปิดช่องมาที่ผมเบิ่ง
เบิ่งหลาย เบิ่งอันใดหลายกับฝันอันนั้นล่ะพ่อ
ฝันไหมฝันว่าจรวดมาไหมโอ้ย
เนี่ย
อืม
ตกไปเฮียนดิ
เอาพ่อใหญ่ซิมจ้ะ
ว่า
เรียนมาได้แสบบักคักเลย
เอาพ่อสุก
ไก่หลังดูพ่อ
อืม
นะซีมกันนะ
อ่ะซิม
ซีมไก่หลังหมดนี้ ตัวมันแต่ไก่หลังนะ
มา นี่
อืม พ่อใหญ่ปอมเลามักจั่งซี้อืม
มันยังบ่ถ่วมผู้ใดมักทำไรตีเปี้ย
เอาพ่อใหญ่เจ้าซิมนะ
เดี๋ยว
พี่น้อง
ไปก่อน
เพิ่นสิจุจ้ะวันนี้เพิ่นสิจุมีตับมีเครื่องในจ้ะมีไส้มีหยังพร้อมเรียบร้อย
ครับเครื่องมีตัวอย่าง
มาเด้อครับเด้อ
มาเด้อพี่น้องกันแบบนี้
ขอกินน้ำกัน เล็บไม้เล็บมือก็บ่ค่อยดีคือ ผู้บ่ได้ลงน้ำลงท่าเด้อผมก็ได้เอาแปรงถูสามเที่ยจนว่ามือสิขาดยังบ่ทันออกอยู่
เอาไปไง
มา30 กีบ
มาครับมาบ่า เฮ้ยเราว่าเพิ่งใส่จัก บังนั้นไป
แล้วก็
เปิด นี่บ่มีการ ก้อยแล้วครับ คือว่าเฮาฝันซอยจูเลย จานอะไรแพงที่สุดคือไปงานแต่งหรือว่างานบวช กันได้จังซี่นี่โต๊ะข้างเคียงนี่สิงตาหน่อยเบิ่งเลยดิ <laughs> คือบ่ได้คือกันซั่นนี่บัดนี้ นี่ละตัวแสบเลยนั่นนี่
อ่ะ
แตง
แล้วว่านี่มันจังวาบ
บักแตงเขาขวดเฮาก็ไว้แล้วเด้อครับพี่น้องเหลือแต่บักพริก บักพริกก็กำลังสิเป็นหน่วย
เดือนหน้า
เที่ยวนานี่ผมก็อยากถามพี่น้องอยู่ว่า
ขายบักพริกแล้วพ่อ
มันเข้าหน้าหนาวนี่ปลูกกันใดมันจังสิงามดีซั่นดิ
เอาพ่อใหญ่ก่อนจะฝ้าวถามเพิ่น นำซะก่อน
เว้ยมันต้องถามกันตัวเนาะคนไหม งัวกับมีไข่
โอ้
ไข่หมูนี่บ่ฝักเด้พ่อ
มาเด้อเนี่ยนี่ล่ะเอ้ยมึงเขากินน้ำเด้อ จะได้ยัด มาเป็นเพื่อนได้ มันทนมันทนมันทนความพอหน่อยเด้อทุกผู้ทุกคนปัด เด็กเข้าไปห้อง นี่เขาเอิ้นว่า
อืม
ครับ
นี่ ซอยจุ
อืม แซ่บบ่แจ่ว อันมันห่าเที่ยมันบุญกฐินแหมย้านบ่ทันเพิ่นก็เลยฟ้าวไปแต่ดึกค้างบ่เข้าแล้วไปเลย <laughs> ขอบคุณพ่อหยัดแหน่พ่อใหญ่
หน้าเทศกาลเฮาไปประทานไว้ที่เขาเจ้าซื้อใส่บุญ
เออ
คุณเจียวเฮาเด้อยัด
มันสิโทมเสาร์อาทิตย์
เพื่อนเด้อ เฮาขอบคุณคุณตัวหลาย
ถึงมันเป็นวันหยุดดิ
อืม
วันหยุดคนทางก็ซื้อ
ยัดให้แน่น เฮาสิลมสิลมสิหายตายจากกับมีตะมูตะปัวคืออุ้มสู้ไว้ เฮาขอขอบคุณขอบคุณด้วยว่า ทุกผู้ทุกคนนะครับเจ็บที่ทุกคน รวมกันทนพอน้อย ว่าผู้ใดมาถูกถึงกันว่าเฮา
ไปมื้อเช้านี้ไคแหน่เพิ่นบ่ทันได้นั่น
ลางเทียมมันก็ไปได้ลางเทียมมันก็ไปบ่ได้ก็
ยังอยู่เป็นขาเป็นนั่นอยู่ว่าโอ๊ยข้อยย้านบ่ทันแม่นอยู่คันอีกจักหน่อยเจ้าบ่ทันเดะพะนะ <laughs> มันหน้าบุญกฐินพี่น้องคันเสาร์อาทิตย์นี่หั้งเพิ่นว่าบ่ต้องมาเลยเพิ่นว่า
นี่ นั่นเห็นบ่
อืม ซุมื้อคนเฮ็ดบุญใส่เสาร์อาทิตย์แหม
นี่เด้อเอาเขาเจ้าทำงาน
อืม
ใส่เด้อครับนี่ มักขมละจำแห้งๆเสีย
เด้อพี่น้องอย่างน้อยฟาร์มหนูก็ออกแล้วแล้วเจ้าเกี่ยวเขานี่
เริ่มเกี่ยวข้าวว่าติ
เริ่มเกี่ยวเขาหนูก็หลายเดิบัดนี้ <coughs>
สิ้นงัวหน้านี่คือเสียบกว่าหน้านะฝนคือจังไดวะ
แม่นบ่แม่นบ่พ่อ
คือสิแซ่บเทิงปลาแท้ <laughs> ปลากันวิดฝนก็แซ่บ
บ่มันใครคือนกคือหนูเด้อสัตว์เนี่ย สังเกตเบิ่ง เขาไม่ปลามันสิแม่นอีหลีเด้อ เขามันปลาเก่านี่ คือเขาเนาต้องขาย เพื่อ4 บาทมาต้องขายคันบ่ขายเจ้าสิกินได้บ่บาทปั้นกับบ่เข้ากันวื้อออกมาบ่ล่ะ นี่ล่ะ ยังก็ถือตำราก็เจ้าว่าบ่ผิดบ่ 60เจ็บนี่มัน30ขึ้นจังไดนี่
เอาหันเอาพันตับนั่นตั่วพ่อใหญ่
มันมีการพันนี่
ไอ้คันแท้หน้าทั้งหลังแล้วพ่อ
แจ้งลูกเดียวเลย
ไว้คันแทนาไปลีอยู่ข้างล่างบ่
คันแท้ยังไงไปอยู่ข้างล่างเลย
ว้ายน้ำหัวมาแต่นั้นเนาะ
อ๋อพ่อเอานี่เนี่ย
โอ
เออ้
ยเปีย
สุดยอดเลย
พู้นน่ะตับ มื้อนี้ตับก็ได้หลายยังว่า
นี่คันแท้มันหลีอยู่ล่าง คันแท้มันใหญ่พอก็เลยซอยหน่อยๆย่าน
<chuckles>
<laughs> ย่านหยัง
ว่าเมื่อใดเพื่อนจะมาหาเมื่อ เที่ยวเฮานี่มาจัดเนี่ย ถ้ามีหาบอกเฮาลองหน้าไปก่อนเฮาสิซื้อไปแต่เช้าเลยสิไปสั่งไว้ก่อนนะ จะก็กินดีกันดิ งั้นบ่ธรรมดาที่กินดีกันเนี่ยนี่ก็ได้
อืม
จะไปเบิ่งเฮาละมักรถเพิ่นค้าคักแต่ว่าของผู้นี้น้อยรถบักใหญ่
ต้องไปเว้าในบ่ต้องไปเว้าใน
<laughs> รถไถดิบ่แม่นรถอื่นดิ
แล้วยืมมาไถปลูกโคตรเนี่ย
อืม ขับบ่เป็น
มันขับว่าเป็นป่ะ นะ ยืมพอยัดมาปลูกกับโคตรแน่สัตว์
ไถสองเที่ยเต็มหมดเลยนาน
ไถบ่เป็น <laughs>
เอามาจอดโชว์ไว้โกโก้นี่ก็ได้แล้วว่าไถก็ได้
ตั้งแต่ขึ้นก็บ่คือแล้ว
ฮะเพราะว่าจอดโกโก้นี่แล้ว
ขึ้นนั่งก็บ่คือแล้ว
แค่ว่า เขาอยากได้อยู่ซื้อดอกนี่ว่า ไถเขาก็ไถบ่เป็นดอกนะตอนก็งามมันใจดีล่ะ งามคันบักใหญ่เนาะ
เห็นแล้วพ่อเห็นแล้วก็อยู่ในคลิปแล้วเขา
สองเผาตำบวกนี่
แม่นแต่ก่อนไปไถรับจ้างเขาคือบ่ไถดอก
เสียดาย
บ่แม่นเสียดายอ่ะ บ้านเฮาลงไปมันก็ติดปึ๊บ มัน <laughs> ไปลากตะกันอยู่หั่นแล้วขึ้น
ต้องไถหน้าแล้ง
แม่น
โดมินี่ไถหน้าแรงนี่
แม่น ไปไถอันหุ่นหน้าบ่ได้ดิ
บ่
ไถหน้าฝนบ่ได้ จมเลย มันโหลดคันใหญ่มันหนัก
ว่า บ่หน่อยตันนี่ <laughs> โอ้แซ่บเหรอตับก็แซ่บเหรอ
หวาน
นี่ มันต้องซอยเงาสิ เดี๋ยวอ้อมจังสิ
พ่อใหญ่มันสิโป่งใส่เข้าตาพ่อใหญ่สุก <laughs>
อยู่ใต้ร่มอยู่จะน่าแหลมลาวฮะ
แหม
แซ่บ ว่ากันแท้หน้า ก็มีอย่างอื่นกันแท้หน้าวะ
เนาะ
มันแข็ง
นะ
มันมี
มันเป็นคู่มั้ง
มันแข็ง แม่น
คันนั้นคันว่า30กีบคือบ่ไกลกันกับผู้แทนาเนาะ
ไปงานแต่งงานบวชก็เจ้าว่า ถ้าลาบเขาเจ้าสิบ่เอา เขาเจ้าสิเอาแบบสดๆก็ยังให้จังซี่ล่ะ
อ่า
คันลาบไปแล้วเขาเจ้าปรุงบ่ได้ เขาเฮ็ดจังซี่นี่ โอ้ยกล่องเขาหมดก่อนบ่ได้ตีเว้ยบ่นี้
อืม
มันบ่ถือพริกถือเกีย
ตับพี่น้อง
นี่ตับคัก
ตับสดๆตับใหม่ๆเลย
แกง <coughs> นี่เขาเอิ้นว่ากล้วยน้อยเกียกจม หรือว่าหางน้ำแกง
กินทางนี้แหละนะบ่ทุกแขวบ่ดี
เอาแจกไหมบ่พ่อ
ฮะ
เอาแจกไหมบ่
บ่แขวไม่ถ่ายดูเต้าเขาไปเก็บอยู่ละ
แขวไม้
<laughs>
หาเมมพุ่น
โอ้ย
มันอังสิยำบ่ดีเนาะ แขวไม้มันสิยำแข็งบ่ได้
บ่ต้องมาเสียเงินหรอกว่า
มาจั่งใดก็มันไปจั่งซั้นล่ะ
เจ้า 2-3 อาทิตย์งั้นช่วงหลังนั้นผมว่า มันกูสิตายซะบ่คิดว่า น้อยใจอยู่นอนยามคืนก็ได้
ไข้หวัดนก
บ่มันไข้หวัดดอกเด้อ <coughs> สิตายหรือบ่ตายซั่นน่ะว่า บัดนี้ยามไปเหี่ยวๆก็บ่ออกเป็นปวดกระเพาะปัสสาวะ
ว่า ท่อปัสสาวะ
ได้บ่ทำงาน ไปทำงานบ่สะดวก
บ่ท่อปัสสาวะมันดีกัน
คือผมกินใบกระท่อมบ่ได้กอง
แม่น เขาเจ้าบอกแล้วว่าอย่าถ้ากินมันสิเป็นไต
กินอยู่แต่ว่าบัดนี้ค่อยกองนี่บัดนี้
บ่
กองมาคักเลยบัด
เขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวนี้มันมีแต่ได้ไปฟอกไต
ถ้ายำกินซื้อนี่อื่นเลยอย่าไปกิน
บ่ได้ยำดิ
อ๋อ แม่น
ไปเหี่ยวได้ปานใดมากหลายดิไปเหี่ยวสิกลับบ้าน เหี่ยวเจ็บเจ็บเจ็บบ่ท้องไหม
อืม
อันนี้ไม่เกี่ยวกับไตหรอกว่า
เหี่ยวไปเหี่ยวมาเสียงดังปุ๊ดมันโอ้ยังสุนว่าคุ้มไปหาก็บ่เห็น มันเป็นเหนียวมันก็แม่นซั่นว่า
เหี่ยวมันเป็นขุ่นมันเป็น
บ่ พอกันโบราณเขาเจ้ากินน้ำแกงน้ำหินส้มกิน ตัวนี้มันสีละลายมันก็เหี่ยวปึ๊ดจบ
โอ้ทางออกแข้งดิ ทางเป็นญาติเลย
นั่นล่ะก็เซากินบาด
เรากินต่อไป
อืม
กินน้ำหินส้มจ้ะ
กวางมาดิบัด
แซ่บปะ
โอ้ยตับแม่ก็บ่กินสวยกันแหน่แซ่บ นี่
เอาลงไปไตแล้วก็เอาช้อนซดกินแต่พ่อใหญ่เฮ็ดจั่งซั้น
โอ้ย
เออ
นี่ละผู้ที่มักอันไหนกินอันนั้น
นั่น เออเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
แบบนี้
จับหญ้าก็ต้องเอาช้อนซด แซ่บ
อย่ากินแต่ตับมันที่ยาม
<laughs>
<laughs> ไอ้ผู้บ่เคยกินไปกินจังบ่ยาม
หน่อยกินตับมันหยาบมันมึน
มันยามมันที่ยามนะ
เออ มันสิยาม
ตัวเด้อครับพี่น้องเมื่อวานพอสุกก็บ่ได้มาเพราะเพิ่นก็
งานศพ
คนหนูต้องมีธุระ
งานศพพี่น้องว่าครับ
แต่ละมื้อแต่ละคนเนาะแม่น มันบ่ไปก็บ่ได้ดิประเทศเจ้าของตายเขาเจ้าบ่มานี่บ่ล่ะ
เอ้ยไปบ่ได้ครับมันเป็นน้องพ่อน้องพ่อไหม
แม่น แม่น เป็นน้องกะ
คนนั้นมันตายทีเดียวดิมันบ่ตายหลายเที่ยดิพ่อ้
โอ นี่ผมน่ะตายสองเที่ย
สิไปงานรุ่นยังไปเถอะอาจารย์เพิ่นบ่ตายเพิ่นบ่กลับมาตายอีกเด้
กลับไปไหมครับ
เอาตับอีกนะพ่อใหญ่นั่น
ก็ตับหลายๆตับ
มา เอาอยู่แล้วข่อยมักอยู่แล้ว
ตับ
ตับกับคันเทหน้าทางล่างพ่อทางบนทางบนพ่อ
เออ
เนี่ย
นั่น เอาซ้อนก็ได้
ตับมันอย่างมื่นเด้อ
เอาซ้อนก็ได้
บ่ดอก นี่เห็นบ่เจ้าเฮ็ดกำพอดำพอดี
แม่น นี่แหละเขาทาดี
คันเป็นน้ำมันบ่ติดแต่ข้างใด
บ่ต้องการเป็นเหนียวอีหลี
แซ่บคักพอผสม
แซ่บคักว่า แซ่บคักอีหลี
สิเป็นงัวน้อยอยู่เด้เนาะ
แม่น ขนาดบ่มีแขวยังกินได้บักหลาย
โดนๆกินเทื่อพี่น้อง
เนาะว่า เป็นโดนทีหนึ่ง
ขอบคุณพ่อเจี๊ยบหลายๆเด้อที่ซอยทาง
มาเด้อ
ช่องให้
อยากกินปลาไหลก็มาอยากกินงัว
ซอยเฮานี่เด้ออย่าเด้อ
ที่ซอย
เจ้าไปซอยขมิ้นเด้อ
แม่อย่าไปเว้า
บ่รถ
บ่หยังดอกพ่อ เขาบ่ให้เฮาซอยเขาเก่งกว่าเฮาพู้น
เอาพ่อใหญ่เฮาบัด
แบบ อื่นก่อนพ่ออื่นก่อน
นี่แหละเขาเจ้าเรียกว่า ไปงานแต่งงานหยังงานบวชหยังนี่เขาเจ้าอยากได้แบบนี้
เนี่ย
บ่อยากได้เขาเจ้าส่งให้ ไปฮอดบ้านเขาเจ้าเสียสมบ่ได้โอ๊ยกินจะคำแหน่ว่าซั่นได
เอาเลยพ่อเลย้
นี่ดี บอกอยาก
แซ่บเด้อ แซ่บคักอีหลีว่ะ <coughs> ว่าใหม่ๆเนาะสดๆเนาะ
ว่าหน่อย
คันหมูเฮาบ่สุกกินมันแซ่บที่พอสุก เจ้าอยากกินจางส่ำใดอยากกินเค็มใดจัง
ซ้ำกินข้าวโค้งนี่บ่ สดๆเลย
เจ้าก็ไปสั่งร้านอาหารเจ้าสั่งก้อยเจ้าสั่งฝานเจ้าสิเงิน เสียเงินหลายก็เจ้าก้อนฟังเงินก้อยบักหลาย
สั่งฝานแล้วก็ไปสั่งดีกว่า
สั่งฝานเนี่ย ก้อยนี่จานละ80หวานนี่จานละ250นั่นแบบนี้ล่ะนี่
อา
เอาครับเขาก็บอกว่านี่สิก็แล้วแต่เขาเจ้าแล้วเขาบ่ได้ซับจังก็ บ่ได้ว่ากันครับมื้อนี้บ่ได้มื้อนี้เฮาก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ว่าฝนทนทานเฮาก็ส่งสิเบิดแล้วล่ะ ก็เหลือแหน่พอได้ตกน้ำกินถึงเฮ็ดจังได๋ซุมื้อก็บ่กินน้ำฝนหรอกเนาะ กินแต่น้ำไม่ดี
น้ำธรรมชาติ
มื้อนี้เฮาก็ สิลาพี่ลาน้องเฮาสิไปเฮ็ดธุรกิจจังใดจังใดกะ จังค่อยติดตามเทื่อนึงเด้อครับมื้อนี้มันใกล้ๆปีใหม่ปีหยังแล้ว ขอให้พี่น้องเฮากลับบ้านกลับช่องกะ ตลอดปลอดภัยเด้อครับผมมึงเมื่อคืนนี่กะมีต้นไม้ต้นไหลทับพ้นถูนทางครับ กับพี่กับน้องทั้งรถยาบางทีนะ น่า ก็น่าคือมันบ่น่าสิเป็นก็เป็นเลยนะครับ ครับวันนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ